เอาละครับก็เจนโหลนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมใน อี พี สอง เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันต่อเลยแล้วกันใครที่ยังไม่ได้รับชมและยังไม่ได้รับฟัง อี พี แรกสามารถไปรับฟังได้ตรงตัว ไอ ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าฝั่งไหนก็คือสักฝั่งหนึ่งจะได้ดู อี พี นี้รู้เรื่องด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี แรกมาผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมพูดเลยว่าผมไม่ได้แต่งเติมอะไรเข้าไปเพิ่มเลยมันคือเรื่องจริงล้วนๆแล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่เชื่อไม่เป็นไรครับผมบอกเลยผมเข้าใจคุณคนที่ไม่เชื่อผมเป็นเหมือนคุณตอนที่ผมเนี่ยได้ดูรายการผีหรือรับฟังคนเล่าเรื่องผีผมก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยเชื่อเลยจนได้เจอกับตัวเองเนี่ยถึงเชื่อจริงๆโอเคครับทุกคนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยแล้วเราไปรับฟังกันได้เลยครับทุกคนครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อนะครับ ต่อจากรอบที่แล้วที่ผมใช้น้องกรณ์ผมบอกว่ากรณ์กรณ์ลองไปตักน้ำแข็งแล้วลองมองไปตรงหน้าประตูดูน้องกรณ์เนี่ยรีบวิ่งกลับมาเลยพอตักน้ำแข็งเสร็จมองปุ๊บวิ่งกลับมาหาผมเฮ้ยพูดกับคนในกลุ่มเฮ้ยพี่ของจริงของจริงแล้วมันก็นั่งข้างผมตัวสั่นๆในเมื่อกรณ์มันเปิดประเด็นมาแล้วผมก็เลยโอเคทนไม่ไหวผมเลยพูดเลยว่าทุกคนพี่เนี่ยไปตักน้ำแข็งมองไปตรงหน้าประตูมีผู้หญิงคนนึงยืนอยู่หน้าประตูบ้านผมรับประกันว่าเขาคือผีแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงผมขาวหน้าขาวๆใส่เสื้อสีขาวไม่มีขายืนลอยอยู่หน้าบ้านผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเพราะผมก็ยังสงสัยอยู่ทุกวันนี้ว่าทำไมผีต้องใส่เสื้อสีขาวผมยาวหน้าขาวอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยจริงๆซึ่งมันเหมือนกับในเรื่องเล่าของคนอื่นเวลาผีใส่ชุดขาวผมยาวอะไรอย่างนี้ซึ่งพอเจอกับตัวเองก็เป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วพอผมพูดออกมาคนในกลุ่มนั้นก็บอกว่าพี่ผมก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมไม่พูดประเด็นมันกลายเป็นว่าคนในกลุ่มเกือบทุกคนเห็นผีตัวนั้นยืนอยู่หน้าบ้านตั้งแต่แรกครับแต่ไม่พูดเหมือนกับผมครับผมก็เห็นตั้งแต่แรกแต่ไม่พูดจนผมเปิดพูดออกมาคนแรกทุกคนเลยพูดออกมาว่าเห็นเหมือนกันหมดครับและทีนี้ครับเราก็ลองพิสูจน์ไปเรื่อยๆโดยการที่ฟุกก็เดินออกไปตักแล้วก็มองก็ใช่ทุกคนเดินออกไปอีกทีละรอบทีละรอบก็ใช่จนแบบเรารู้ว่ามันมีอ่ะบรรยากาศรอบตัวเรามันจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับมันจะแบบมีเสียงมีถึงในหัวตลอดเวลามันอึดอัดมันดูบรรยากาศรอบตัวมันมันใช่มันมีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นนะครับเราเนี่ยไม่ได้แยกย้ายไปนอนครับเราเนี่ยก็นั่งคุยกันเรื่องการอัปเกรดเรื่อง เอ็ม วี เรื่องอะไรมากมายเราคุยกันยังไม่จบนะครับเราก็เลยนั่งคุยกันต่อพอได้ยินเสียงแล้วรู้สึกว่าถึงบรรยากาศว่าที่นี่มันต้องมีอะไรแน่นอนเลยเราเนี่ยได้ทำการเปิดโน้ตบุ๊กของฟุกครับผมแล้ว search หาข้อมูลที่ที่เราอยู่นั่นเองเราไม่ได้ search หาว่าที่ชื่อชื่อพูลวิลล่าที่เราไปอยู่เนี่ยมันมีประวัติอะไรไหมเรา search อย่างนั้นคงไม่เจอแน่นอนครับเราเลย search หาไปในพันทิปเขาว่าจังหวัดที่เราไปอยู่พูลวิลล่าแถวที่เราไปอยู่มันมีประวัติอะไรบ้างเราได้อ่านเจอว่าประวัติพูลวิลล่าแถวนี้ที่นี่จังหวัดนี้เคยมีประวัติคนเจอผีมาก่อนแต่ผมไม่รู้ว่ามีประวัติใครตายหรืออะไรนะแต่คือเขาเคยมีประวัติคนที่เจอผี มาก่อน ในข้อมูลที่เราหามาว่าเขาบอกลักษณะของบ้านคือบ้านจะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องและห้องน้ำข้างนอกหนึ่งห้องห้องนอนสามห้องในห้องมีสามเตียงซึ่งมันตรงกับ อี พี แรกที่ผมเล่าไปให้ฟังว่าห้องที่มุกนอนก็มีสามเตียงถูกไหมครับแล้วก็มีสามห้องห้องนึงผมนอนห้องนึงมุกนอนห้องนึงทีมงานดีมนอนซึ่งตรงกันทุกอย่างครับมีสระน้ำมีอะไรคือแบบแทบจะคือที่นี่เลยครับแทบจะคือที่ตรงนี้เลยตรงโถงห้องนั่งเล่นจะมีโต๊ะที่คล้ายๆโซฟาตั้งอยู่ชิดกับผนังห้องหนึ่งและก็ห้องสองนะครับผมและก็จะมีห้องนึงที่ปิดตายอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสามห้องที่ใช้ได้และอีกหนึ่งห้องที่ปิดตายอยู่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงปิดห้องนั้นล็อกไว้แต่โต๊ะโซฟาตรงนั้นน่ะจะอยู่ระหว่างห้องหนึ่งแล้วก็ห้องสองห้องสองเนี่ยคือผมนอนห้องหนึ่งก็คือห้องที่ถูกปิดตายไว้และส่วนห้องสามก็คือห้องที่มีสามเตียงแล้วก็ห้องสี่เนี่ยที่ทีมงานดีมนอนเท่ากับว่าห้องที่นอนได้คือมีสามห้องที่ตรงปิดตายคือมีหนึ่งจะมีโซฟาเล็กๆตั้งอยู่ระหว่างห้องหนึ่งและก็ห้องสองนะครับทุกคนในประวัติที่เราได้หาข้อมูลมาคนที่มาพักก่อนหน้านี้ได้นำลูกมาพักด้วยนะครับลูกของเขาเนี่ยได้ทำการเล่นกับใครก็ไม่รู้เขาพักสามวันสองคืนเหมือนผมลูกของคนที่มาพักก่อนหน้านี้เขาได้เหมือนกับว่ามีเพื่อนเล่นอยู่ในห้องตลอดแบบวิ่งเล่นกับใครก็ไม่รู้อะแล้วพอตกดึกในคืนที่สองนะครับข้อมูลที่ผมหามาแม่ของเด็กคนที่มาพักก่อนหน้านี้ครับเขาเดินออกมาด้านนอกเห็นเด็กคนหนึ่งครับผมอยู่ตรงโซฟาที่กั้นระหว่างห้องหนึ่งและห้องสองเหมือนกับของผมเลยเขาเดินไปถามว่าลูกมากับใครลูกแต่เด็กคนนั้นเขาก็ไม่ตอบครับจนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะใช่แล้วเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องไปหาสามีเขานั่นเองแล้วพอเช้าวันต่อมาครับผมเขาก็ถามลูกเขาว่าหนูเล่นกับใครลูกลูกเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาเล่นกับเด็กคนที่มาพร้อมกับคนที่เอากุญแจพูลวิลล่ามาให้ซึ่งมันจะตรงกับผมคือตอนที่เราได้ไปเนี่ยจะมีคนเอากุญแจพูลวิลล่ามาให้เหมือนกันเลยซึ่งคนที่เอากุญแจพูลวิลล่ามาให้กับพ่อแม่ของเด็กคนนั้นคือเขามาคนเดียวครับแต่ลูกของเขาเนี่ยเห็นเด็กที่ไหนไม่รู้มากับคนที่เอากุญแจมาให้เราได้อ่านประวัติตรงนี้เสร็จนะครับผมซึ่งผมไม่ยืนยันครับว่ามันเป็นที่ที่เดียวกับที่ที่ผมไปพักแต่มันค่อนข้างและมันไม่ได้ค่อนข้างมันโคตรจะใช่เหมือนกันเป๊ะๆของที่ที่ผมไปพักเลยทุกอย่างแทบจะตรงกันหมดแต่เขาไม่ได้ระบุสถานที่มาครับว่ามันคือที่ตรงนี้นั่นเองก็เลยเออเรายังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่มันค่อนข้างตรงและใจเราตอนนั้นอ่ะคือแม่งคิดไปแล้วว่าแม่งคือที่นี่แหละมันคือที่นี่เว้ยพวกเรานะครับก็ยิ่งอ่านก็ยิ่งกลัวนะครับเราก็เลยตัดสินใจกันว่าไปไหม เดินไปดูกันทุกคนก็กล้าๆกลัวๆครับแต่ก็สรุปแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะเดินไปดูกันจริงๆคนที่เดินนำหน้าครับคือผมคนเดินตามหลังผมคือกรครับที่เหลือก็เดินตามกันมาครับคนที่ขยับเข้ามาอยู่ข้างผมอีกคนนึงคือฟุกครับเดินกอด MacBook ครับเข้ามาอยู่ข้างผมฟุกกอดโน้ตบุ๊กแน่นมากโน้ตบุ๊ก MacBook บางๆอะครับกอดแทบแตกแล้วเราเดินไปพร้อมกันครับจินตนาการว่ามันเป็นทางยาวๆนะ มันเป็นทางยาวๆไปแล้วเรากว่าจะเดินไปถึงประตูที่มันแง้มอยู่แล้วมีผู้หญิงยืนอยู่เราก็ค่อยๆเดินไปครับเดินไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บทีละก้าวพร้อมกันค่อยๆเดินเข้าไปพร้อมกันระหว่างเนี่ยมันจะเป็นทางอย่างนี้ครับนี่ เราเดินจากตรงนี้มาฟึบ แล้วก็ตรงไปหาหน้าบ้าน ก่อนที่ ตรงเนี้ยเรายังยังไม่เห็นหน้าบ้านครับเราเดินไปปึ๊บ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 พอเราออกมาถึงจุดที่มันมองเห็นหน้าบ้านครับชัดยิ่งขึ้นครับเขายังอยู่ที่เดิมทำหน้าเหมือนเดิมทำหน้าทำตาแบบนิ่งๆจ้องมาที่เราครับแล้วก็ลอยอยู่อย่างนั้นครับ ใจหนึ่งผมพยายามคิดว่าขอให้มันไม่ใช่ขอให้เดินไปแล้วหายไปแล้วก็ผมก็ขอให้ผมคิดว่าผมหลอนไปเองทุกคนไม่ได้พูดอะไรทุกคนก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาเรื่อยๆยิ่งใกล้เข้าไปยิ่งใช่ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งผมไม่คิดว่าในชีวิตนี้ผมจะเห็นผีจริงๆจังๆตรงหน้าครับที่แบบเป็นตัวเป็นตนมาให้ผมเห็นนะแต่ตอนนั้นนะครับผมแปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่เข้ามาในบ้านครับทำไมเขาถึงไม่เข้ามาในบ้านเลยอ่ะทำไมเขาต้องมายืนรออยู่หน้าบ้านพวกเราเดินไปเกือบที่จะถึงหน้าบ้านครับมันพอมันยิ่งชัดยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆพวกเราก็เลยเบรกครับไม่กล้าที่จะเดินต่อครับผมเลยถอยกลับมาฮะคือแบบเราไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปต่อแล้วจริงๆอ่ะคือมันยิ่งใช่อ่ะคือมันใกล้แค่แบบผมกับกล้องเนี่ยเนี่ย มันแบบมันใกล้มากอะครับทุกคนแล้วมันไม่หายใครมันจะกล้าเดินไปจับผีวะคนฟังอาจจะบอกว่าเอ้ยผมไงถ้าผมเจอนะผมจับเลยใช่ครับตอนที่ผมเวลาผมไปฟังเรื่องผีผมก็คิดเหมือนพวกคุณแหละผมก็คิดว่าเอ้ยถ้ามันเป็นผีจริงๆก็ต้องพิสูจน์แม่งเลยมีมีมีแต่พอเจอกับตัวเองเว้ยมันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆบรรยากาศรอบตัวทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนบรรยากาศตอนที่เราฟังอยู่เว้ยบรรยากาศรอบตัวทุกอย่างแม่งกดดันสมองแม่งเหมือนโดนเอาแบบมือแบบใหญ่ๆมาบีบอยู่อย่างเงี้ยอื้อไปหมดนะครับผมมันมันสมองมันคิดอะไรไม่ออกภาพในตามันแบบมันย่อเล็กไปหมดมันเหมือนกับบรรยากาศรอบตัวแม่งไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนกับตอนที่เรานั่งฟังอะบรรยากาศรอบตัวของเราตอนที่เรานั่งฟังคนเล่าเรื่องผีแม่งจะเป็นแบบโอ้บรรยากาศสบายเปิดแอร์หรือว่าบรรยากาศที่อยู่กับคนเยอะๆไฟสว่างโล่งแบบนี้ครับตอนนั้นน่ะแน่นอนโอ้โหถ้าเจอผีนะแบบเจอแบบพี่เนมเดินไปจับแม่งเลยถ่ายรูปมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอจริงๆครับไม่ใช่ครับผมพูดไม่ถูกคือตอนนั้นเราคือความกลัวที่เราไม่กล้าทำอะไรเลยเว้ยเราเลยถอยกลับมาแล้วเราก็มานั่งกันที่เดิมแล้วก็จานทีมเนี่ยก็ตื่นมาพอดีตอนตีสามนะครับจานทีมเนี่ยจะไปส่งน้องโอปอตีห้าแต่มันนั้นตื่นมาตีสามผมบอกว่าทีมอย่าเพิ่งไปดีกว่าวะแบบผมแบบก่อนหน้านี้คือผมไม่รู้เป็นไรนะก่อนหน้านี้สองวันก่อนที่จะมาถ่าย เอ็ม วี ที่พูลวิลล่าตรงนี้ครับผมฝันว่าไอ้ทีมมาตายแล้วผมแบบมีความคิดในหัวว่าถ้าไอ้ทีมมันตายผมจะนั่งมานั่งเสียใจเหรอวะถ้าแบบถ้าเพื่อนตายอะไรเงี้ยเออคืออยู่ดีเนี่ยสองวันก่อนที่จะมาที่นี่ผมดันคิดแบบเนี้ยคิดเหมือนว่ามันจะจากผมไปอ่ะจานทีมอ่ะผมก็เลยมีลางไม่ดีครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็เลยแบบเออถ้าจะไปเนี่ยก็ไปตอนนี้เลยก็ได้นะมันจะได้กลับมาไวๆอะไรเงี้ยผมพูดกับมันนะผมเนี่ยมีความคิดที่อยากเออมันจะไปก็ปล่อยมันอะไรเงี้ยแต่ว่าฟุกครับเขาทักดีมเพราะว่าจานทีมเนี่ยจะเอาดีมไปเป็นเพื่อนไปส่งโอปอเป็นเพื่อนนะครับกลับมาได้กลับมากับดีมนะครับจะได้ไม่เหงาอะไรเงี้ยน้องฟุกครับทักดีมว่าเฮ้ยดีมบอกลูกแก้วตามไปด้วยนะลูกแก้วเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนลูกแก้วเนี่ยเป็นกุมารที่จานทีมเลี้ยงไว้แล้วก็คอยดูแลจานทีมนะครับผมฟุกก็เลยบอกว่าดีมเรียกลูกแก้วไปด้วยนะก็คือเขาก็คอยดูแลพวกเราคอยปกป้องพวกเรานะครับลูกแก้วซึ่งลูกแก้วเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าผมเคยเจอจริงๆนะลูกแก้ว ก่อนหน้านี้คือตอนที่ผมไปอยู่บ้านจานทีมแรกๆครับผมนั่งเล่นเกมอยู่แล้วทุกคนไปตลาดหมดตอนกลางวันเลยนะตอนประมาณ สี่ห้าโมงนะครับทุกคนออกไปตลาดกันหมดแล้วผมอยู่บ้านคนเดียวมีเสียงเด็กมาเคาะประตูปอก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 ผมก็เลยตกใจคิดว่าใครมาแกล้งเปิดประตูออกไปไม่มีใครครับกลับมานั่งที่เดิมเคาะประตูปัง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 เฮ้ย ใครเคาะประตูผมวะผมก็เปิดประตูแล้วก็วิ่งลงไปดูข้างล่างเลยว่าเอ้ยใครมาหรือยังวะหรือว่าใครมันมาเคาะประตูแล้ววิ่งหนีลงมาอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครครับพอกลับขึ้นมาที่ห้องผมคิดในใจเลยว่าต้องเป็นลูกแก้วแน่นอนแล้วผมไม่ได้พูดผมคิดในใจว่าไหนเคาะอีกทีสิลูกปึ้ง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 คิดปุ๊บเคาะปึ้ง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 อันนี้คือลูกแก้วเนี่ยผมเคยเจอจริงๆครับผมแต่เขาแบบมาดีนะครับไม่ได้มาหลอกเขาแค่มาเล่นด้วยนะครับประมาณนั้นครับนี่คือประวัติของลูกแก้วที่ผมเจอมาก็คือฟุกเนี่ยก็เตือนให้ดีมเรียกลูกแก้วไปด้วยนะครับผมผมก็เลยเฮ้ยทำไมทุกคนถึงมีลางไม่ดีวะเออทำไมแบบทุกคนน่ะนะคือมันมีลางไม่ดีมันก็คือเราคุยกันยิบย่อยว่าแบบมันลางไม่ดีแล้วคือแบบไอ้ทีมจะไปเงี้ยลางมันไม่ดีผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยผมเรียกมันว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปก็ได้มั้งเช้าค่อยไปอะไรเงี้ยทีมอยู่ห่างกับผมประมาณนี้ทีมอยู่แถวแถวตรงถังน้ำแข็งผมก็ตะโกนทีมขับรถดีนะ เฮ้ยมันไม่ได้ยินผมเว้ยทีม ทีมขับรถดีนะไอ้ทีมเออมันก็ไม่ได้ยินผมทุกคนจนผมจะโมโหแบบเฮ้ยมึงได้ยินกูไหมเนี่ยไอเออประมาณนั้นนะครับทุกคนมันจะมาฮะอะไรวะอะไรเงี้ยเฮ้ยอยู่ดีหูมันตึงเฉยใครเตือนอะไรมันเหมือนมันไม่เข้าหูมันเลยเหมือนมันอยู่ดีแบบวันนั้นมันลอยอะไรไม่รู้อะมันลอยแบบมันลอยมันลอยแบบไม่ได้ลอยแบบคนง่วงนะลอยแบบเหมือนกับเหมือนกับคนใช้ชีวิตปกติแค่มันไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้างมันอะมันหูมันดับอะทุกคนเออผมพูดกับมันมันยังไม่เข้าหูมันเลยนะแล้วอยู่ดีมันจะไปให้ได้พอมันจะไปผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่เข้าบ้านเขามารอใครหรือเปล่าผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะมารอทีมก็ได้ครับเขาอาจจะมารอจานทีมออกไปแล้วเขาจะไปกับจานทีมหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ผมคิดครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราฝันว่ามันตายด้วยอ่ะเราห้ามมันดีกว่าผมก็เลยไปห้ามจานทีมทุกคนก็เลยลุกไปห้ามจานทีมหมดแต่ทีมครับมันก็เป็นเหมือนผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้นะครับผมไอ้ทีมมึงอย่าไปเลยว่ะกูเห็นผู้หญิงคนนึงอะอยู่หน้าบ้านเราคุยกันอยู่เกือบใกล้ๆหน้าบ้านเลยนะใกล้ๆหน้าบ้านเลยผมเนี่ยอยู่เนี่ยห่างตาผมเนี่ยเห็นหน้าบ้านด้วยและก็ยังเห็นยืนอยู่นะผมหันไปเฮ้ย เห็นอยู่ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเนี่ยทุกคนที่ยืนอยู่เนี่ยเห็นกันหมดแต่ไอ้ทีมหันหลังหันหลังหันหลังให้กับทางหน้าบ้านซึ่งที่มีผีอยู่แล้วมันไม่เห็น มันไม่เห็นคนเดียวทุกคนเห็นหมดครับทุกคนแต่จานทีมไม่เห็นคนเดียวครับผมก็เลยแปลกใจว่าทำไมทำไมจานทีมถึงไม่ไม่เห็นนะครับผมทุกคนก็เลยห้ามมันแต่ผมก็อยากจะบอกว่าจานทีมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยฟังใครเลยครับแต่จะฟังผมถึงแม้ว่าแบบบางทีมันอาจจะหัวรั้นไปบ้างแต่ว่าถ้าผมพูดอะไรไปบางทีเนี่ยส่วนมากมันจะฟังผมนะถ้าผมบอกไม่ให้ไปมันก็ไม่ไปอ่ะมันง่ายๆกับผมอ่ะจานทีมมันจะง่ายๆกับผมมากนะครับผมก็คือบอกไม่ไปก็คือไม่ไปนะครับแต่วันนั้นครับมันดื้ออะไรไม่รู้เฮ้ยกูต้องไปกูต้องไปกูได้กลับมาสิบโมงไงไปส่งอะไรกับมึงไปกลับบ้านของมึงไง แบบมันก็จะเถียงผมว่าเออกูต้องไปกูต้องไปกูต้องไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันเถียงผมว่ามันคือมันจะไปให้ได้เลยเว้ยคือแบบผมก็เลยงงว่าเอ้ยทำไมมันอยากไปอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วกรก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ยไอจะไปจะไปอย่างเงี้ยผมเห็นหลายรายแล้วความหมายของกรก็คือว่าคนที่มันไปอย่างเงี้ยคือแม่งจะไปตายเว้ยแล้วคนที่ผีที่มารอหน้าบ้านก็คือเหมือนจะรอรับจานทีมเพื่อจะเป็นตัวตายตัวแทนอะไรประเภทนั้นนะครับคือตอนนั้นพวกเราคิดประมาณนั้นใช่ไหมจานทีมมันก็ดื้อครับมันจะไปให้ได้จนผมต้องแบบ เชี่ยแบบกูขอแล้วว่ะ มึงอย่าไปเลยกูขอละจนมันแบบเออเออกูไปเช้าก็ได้ผมแยกย้ายกันไปนอนคือแบบให้มันเข้าใจว่าเออเราอ่ะไม่ได้อยากจะยื้อให้แบบใครอยู่ต่อนะคือเราจะไปนอนคือผมก็เข้าไปนอนเลยเว้ยตีห้าเนี่ยไอทีมมันก็ดื้อครับไอทีมเนี่ยไม่รู้ออกไปส่งน้องโอปอตอนไหนครับแต่แต่ไอทีมเนี่ยมันดื้อครับมันก็แอบออกไปส่งน้องโอปอเหมือนเดิมครับแต่ว่าน่าจะไปตอนช่วงเช้าแหละกลับมาจากช่วงเช้านั้นกลายเป็นว่ากระจกรถหน้ารถแตกครับเหมือนมีก้อนหินวิ่งใส่หน้ารถเป้งซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นตอนคืนนะมันอาจจะเจออะไรที่แบบหนักกว่านี้อ่ะผมก็เลยแบบ <sighs> โอเคเราผ่านคืนนั้นมาได้ครับทุกคนเราผ่านคืนนั้นมาได้แล้วเราก็ไม่ได้เจอแบบถึงขนาดที่มาแบบมาหลอกมาอะไรขนาดนั้นเขาแค่มาให้เห็นครับแล้วก็เห็นจริงๆแบบชัดเจนมากนะครับผมทุกอย่างนะครับมันก็จบแล้วเพราะมันเช้าใช่ไหมมันก็ไม่มีใครแบบมากลัวอะไรเมื่อคืนแล้วแต่ทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าเมื่อคืนเราเจออะไรนะครับแล้วก็เล่าให้แม่กี้ฟังหรือทุกคนฟังแม่กี้ก็บอกแล้วเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าโดนผีอำตอนนั้นน่ะไม่ฟังอะไรเงี้ยคือแบบผมไม่ฟังเพราะผมยังไม่เจอตัวเองไงผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออยู่แล้วเออพอผมแม่กี้บอกว่าคืนแรกโดนผีอำแล้วผมไม่ได้มีผมไม่ได้เจออะไรอ่ะผมก็เลยไม่เชื่อนะครับผมผมก็เลยแบบเฉยๆจนคืนที่สองเนี่ยเมื่อคืนที่เราเจอกันเองนะครับผมก็เลยแบบโอเคเชื่อละน่าจะฟังพี่กี้ตั้งแต่แรกวันที่แม็กกี้โดนผีอำตอนเช้าครับผมเราก็เอาเรื่องราวทั้งหมดมาประติดประต่อกันนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงดีเมอร์นะครับมันก็ซนมันไปเล่นหลังบ้านหลังบ้านเนี่ยมีธูปจุดอยู่ดอกหนึ่งครับใส่ถ้วยปักธูปดอกหนึ่งจุดอยู่หลังบ้านซึ่งไหว้อะไรไหว้อะไรครับผมก็ยังงงอยู่ว่าเออเขาจุดธูปดอกหนึ่งนี่คือบ้านผมเรียกไหว้ผีนะไม่มีพระครับในบ้านไม่มีหิ้งพระสักจุดหนึ่งปักธูปอยู่หลังโรงรถลึกๆแล้วก็ร่องรอยเนี่ยก็เหมือนกับจุดธูปทุกครั้งที่มีคนเข้ามาพักนะครับแล้วหลังจากนั้นครับพนักงานพูลวิลล่าครับเขาก็เข้ามาเพื่อจะเรียกกุญแจคืนจ่ายค่ามัดจำที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาเก็บคงเก็บของนะครับผมก่อนจะกลับผมเดินไปถามเขาว่าพี่ที่เนี่ยเคยมีประวัติอะไรไหมเขาบอกว่าก็ไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเป็นหลังอื่นเนี่ยเคยมีเด็กจมน้ำตาย What พอกลับมากรุงเทพครับผมถามพี่เสือพี่พี่มีอะไรจะเล่าให้ผมฟังครับพี่พี่เสือบอกว่าเขาเดินออกมาเข้าห้องน้ำเจอเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ตรงโซฟาที่กั้นระหว่างห้องหนึ่งและห้องสองครับผมเลยคิดว่าเฮ้ยแม่งตรงกับข้อมูลที่เราหามามีเด็กนั่งอยู่มีผีอยู่หน้าบ้านแต่พอผมสรุปไปสรุปมาครับผมมองว่าผีตัวที่อยู่หน้าบ้านครับผมที่เขายืนรอคือเขาอาจจะมารอจานทีมครับแต่เขาเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่ามีผีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในบ้านซึ่งเป็นผีเด็กผู้หญิงน่ะไม่ให้เข้าครับผม เรื่องราวทั้งหมดมันกลายเป็นว่าเราเจอผีของจริงแล้วเราแบบภาพมันยังติดตาทุกคนเจอหมดเลยทุกคนแบบในแก๊งหัวฟ้านะครับทุกคนก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยนะครับผมคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เชิงประมาณว่าโดนผีหลอกครับแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดอาจจะเชิงประมาณว่าเราเห็นผีมากกว่าเจอเรื่องราวแปลกๆนะครับบรรยากาศตอนที่เราเจอผีเนี่ยมันก็ค่อนข้างอึดอัดอุดอู้นะครับผมอารมณ์ของคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีไม่กลัวผีอย่างผมได้เจอเอาเป็นว่านะครับผมเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ก็พอทุกอย่างมันมาปะติดปะต่อกันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนใครไม่เชื่อไม่เป็นไรครับผมเป็นเหมือนคุณแหละ ที่ฟังแล้วไม่เคยเชื่อใครจนได้เจอกับตัวเองครับผมเอาเป็นว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้และผมนะครับก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าตอนเด็กๆผมเป็นคนกลัวผีมา